สวัสดีค่ะแฟนคลับ มิตรรักแฟนกิ๊กทุกคน <laughs> ผู้นี้ยายเรามาตำมาม่า เออนาเล็กนาเล็กเยอะตำมาม่ายายเราตำมาม่าสู้กินแล้วพวกนี้
ตำมาม่าสูตรเด็ดเด้อ
อืม อยากเด็ดจับเลยล่ะ <laughs> เมื่อวานเล็กนาเล็กไปกินตำมาม่ามาอยู่สมเด็จก็เลยขึ้นเยอะอีกก็เลยให้ยายตำสู้กิน นี่เครื่องปรุง ส่วนผสมตำมาม่า
ผักกะโละเรียบร้อยแล้วเด้อู้คือหยัง
อันนี้ผักบุ้ง โละแล้วละกับหน่อไม้ต้มบ่อ๋อ
แม่นหน่อไม้ต้มโอ้ เครื่องปรุงก็คือตำ
ก็คือตำมะฮุ่งละฮะเอาเส้นมาม่าซื้อ แล้วก็มี
ก็มีเครื่องปรุงหลายเติบกว่ากัน ตำมะเขือ
เฟซให้เลยด้วย
มันก็เลยเผ็ดดิ เสียงตำมาม่า
ราคาส่ง
บอกไม่เอาไม่ค่ะ หลังจากเป็นแม่ค้า ใส่กระเทียมลงไปใส่ไม่ใส่หลายมาเลย
เธอเข้าแต่เช้าไหม กับยำปลากระป๋องเนาะ เดี๋ยวเขาได้อันเบาอยู่นะ
ซุปหางงูก็ไปใส่ซุปอยู่ โอ้เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยว เครื่องปรุง
น้ำปลา น้ำตาลปี๊บ
ประมาณ ใส่น้ำตาลปี๊บ ไม่ใส่หลาย
เมื่อวานนี่เขาเสิร์ฟปลากรอบหนึ่ง
เอาใส่แคบหมู ลักลักตัวนี้ก็ได้
เรียบร้อยละตำมะม่ายาย
มาเบิ่งมันมีเครื่องปรุงอยู่ด้วย
นี่
น่ะ
ไม่เน้นผัก
เน้นอยู่ค่ะผักโขน
เออไม่เน้นผักถ้าเน้นรสชาติ น้ำลายเตะเลย
แล้วก็มีเด้แบบนี้
เรียบร้อยแล้ว
ยังนี่ไง
อืม
แคบหมู
ไม่มีไข่ต้มเนาะแม่เยอะไข่ต้มแล้วบัด
แล้วก็มีหน่อไม้ฝรั่งลงไปโอ้มีแม่หน่อไม้ฝรั่งมันฝรั่ง
มันฝรั่ง
เมนูแปลกๆของยายแสบมักกินของแปลกๆ เลยได้หนูเล็ก
นี่หน้าตาตำมาม่ายายแซ่บเป็นอันนี้ละ มาทาซิมรสชาติ <laughs> เต็มถาดนึงเลยกินสองคน
เอ็นง่ายๆเอ็นง่ายๆห้ารสชาติ ล้น รสชาติ นี่ต้องหุง
มาเด้อแฟนคลับกินตำมาม่ายายแซ่บนำกัน เดี๋ยวเรา ยายแสบยำปลากระป๋องแล้วกัน
ยำปลากระป๋องโต้
เมนูต่อไปยายก็ยำปลากระป๋อง มีแต่แนวอันยำๆมัน
ซื้อต้นหอมซื้อ สีหอม
พริกสด
พริกสดใส่เป็นเม็ดเลยเพราะว่าพริกอ่อน มันเผ็ดแห้ง
ยายจะเน้นผักแต่นี่นะเล็กจะมีมากกินผักเลย
เน้นผัก ต้องกินผัก
อืม
มะนาว
อืม
ง่ายๆเรียบง่าย
น้ำปลาเลยจ้ะ
น้ำปลาก็เสือนิดหน่อยแล้วก็พอแล้วเนาะ
พอ
พริกป่นแน่นี่
อ่ะ นั่นดีบ่นี่นี่ นี่ พริกทั้งพริกสดทั้งพริกป่น มีเผ็ดอะไรล่ะแม่
ไม่เผ็ดเพื่อนก็เลย เจอเป็นมุมพวกเยอะเผ็ดจะกินทางเผ็ดนี่เลย
เอาก็จะเคโอแล้วจ้ะ
คนไหนไม่เป็นเผ็ดได้
มีเมน
ไปเสร็จแล้ว
โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยวล่ะ
เอาบ่เท่าเรากินเฮาจังคน
เออ มาเด้อแฟนคลับมิตรรักแฟนกิ๊กทุกคนมากินข้าวนำกันกับนาเล็กกับยายแสบ ตำมาม่า แซ่บอยู่แม่
บรรยากาศเดี๋ยวชิมก่อน โอ้
ตาม แซ่บเบิด
แซ่บกว่าอยู่ร้านผู้เด้อ ของโปรดอย่างนึงเนี่ย มีหมกหน่อไม้ผมเด้อ
อันนี้หมกหน่อไม้
มาเด้อเรื่อยๆมากินข้าวนำกันเด้อมาเด้อแฟนคลับทุกคนเด้อ
นี่ยำปลากระป๋อง เดี๋ยวเขากินข้าวก่อนเด้อ
หมกหน่อไม้นี่ของโปรดนี่
นี่ แจ่ว
มาเด้อ
แจ่วกับ เพราะว่า
แจ่วบอง
เออแจ่วบอง
แจ่วปลาแดกบอง
กับข่าอ่อนของยายแสบ เด้อแฟนคลับกินข้าวนำกันเด้อ
เอาเสี่ยวโยเกินกินเป็นอยู่บ่วุ้นนี่ มาเด้อมาเด้อ